สุดปัง นาว นิว ซุ่มถ่ายพรีเวดดิ้งประโคมเครื่องเพชรทั้งตัว เป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิงที่คบหากันมานานพอสมควรสำหรับคู่ของนิววงศกรกับนางเอกสาวนาวทิสานาฏแถมทั้งคู่ยังชอบสวีทหวานออกสื่ออยู่บ่อยๆ และหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่อยู่นั้น จะเห็นว่าคู่นี้ชื่นชอบในการออกกำลังกายเป็นอย่างมาก ล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มนิวนั้น ได้โพสต์ภาพถ่ายแบบที่ได้ถ่ายคู่กับนาวขึ้นปกนิตยสาร Lips Magazine ซึ่งงานนี้ทั้งคู่มาในชุดแต่งงานสุดเรียบหรู แถมทั้งตัวเนี่ยยังประโคมไปด้วยเครื่องเพชร ทั้งสร้อยแหวนต่างหู งดงามมากๆเลยล่ะค่ะ